ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นกระต่ายที่ขยันขันแข็ง ทุกวันมันจะออกไปเก็บแครอทและผักต่างๆ มาตุนไว้ในโพรงเสมอ วันหนึ่ง ปุยฝ้ายเห็นกระรอกน้อย ปุยเมฆนั่งหลับตาพริ้มอยู่ใต้ต้นไม้อย่างมีความสุข โดยไม่มีอาหารตุนไว้มากมายเหมือนตน จึงเข้าไปถามด้วยความสงสัยว่าทำไมท่านดูมีความสุขจัง ข้ามีอาหารมากมายยังสุขไม่ได้ครึ่งของท่านเลย ปุยเมฆลืมตาขึ้นแล้วยิ้ม ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากหรอกเพื่อนเอ๋ย แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอ เพียงเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกขอบคุณสิ่งที่มี ก็มีความสุขได้แล้ว ปุยฝ้ายได้ฟังดังนั้นก็เกิดปัญญา ลองนั่งนิ่งๆ มองดูทุ่งหญ้าเขียวขจี ฟังเสียงนกร้อง รู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่านกาย เพียงไม่นาน ใจของมันก็สงบและเปี่ยมสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริง เกิดจากใจที่สงบนิ่ง และรู้จักพอในสิ่งที่มีอยู่